You make me feel so.
สวัสดีสวีดันนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาตุกาโตเกมเมอร์นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกิจกรรม ฟีฟาย กันนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเปิดอีกสามวันนะคะทุกคนก็จะมีเราสามารถมาดูได้จากตรงนี้เลยวันที่ยี่สิบห้าจะเหมือนจะเป็นโหมดใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกคนล็อกอินรับท่าทางนะทุกคนเราต้องเข้าเกมหลังสี่ทุ่มนะคะทุกคนแล้วเราก็จะได้รับท่าทางตัวใหม่ไปเลยค่ะแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะคะก็จะได้เป็น เหมือนเป็นถ้วยตั้งอะนะทุกคนแล้วก็ pop-up ตัวนี้เลยค่ะทุกคนเติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคะทุกคนก็จะได้รับไปเลยค่ะ Booyah Day นะทุกคน เปปั๊บรับไอซ์วอลนะทุกคน อยากจะบอกว่าคนไหนที่แบบอยากจะได้ไอวอลตัวนี้นะทุกคนทุกคนต้องคิดดีๆนะทุกคนว่าทุกคนจะซื้อหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าข้างบนตัวตรงเนี้ยแถบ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 อย่างเงี้ยเวลาทุกคนจะโยนระเบิดนะทุกคนต้องโยนโยนให้สูงขึ้นนะทุกคนเพราะว่าเหมือนเป็นแบบบล็อกเกินออกมานะทุกคนแล้วข้างๆตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ข้างๆตรงนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนเนี่ย อืมทุกคน ถ้าจะคิดก็คิดให้ดีๆก่อนแต่มันฟรีอ่ะก็ ถ้าจะเติมก็คิดดีๆก่อนละกันนะทุกคนแต่ก็สวยนะทุกคน โอเคน่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ ร้านค้านะคะทุกคน ปัดเป๋ทุกคนกลับมาแล้วนะทุกคนปัดเป๋ กล่องตัวนี้เลยค่ะทุกคนแลกเปลี่ยนก็จะมีเป็นชุดใหม่ชุดตัวเนี้ย ชุดตัวนี้นะทุกคนก็ปากม่วงแว่นทรงผม เสื้อกางเกง รองเท้าปัดเป๋กลับมาแล้วนะทุกคน อย่างเฟี้ยวนี่ไงทุกคนใช้หนึ่งร้อยโทเค็นเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูปัดเป๋นะนี่ค่ะ หน้ากากเสื้อเฮ้ยเสื้อกางเกงเท้า จะเป็นเซตอื่นนะ แล้วก็มีท่าเหยียบมาแล้วนะ แล้วก็กระเป๋าสีสัตเทพค่ะแอร์บอร์ดสีสัตเทพที่เคยนำมาแจกฟรีเนาะ น่าจะใช่นะ เนี่ยชอบปัดเป๋มากๆเลยนะคะทุกคนใครยังไม่มีปัดเป๋แนะนำนะทุกคนกิจกรรมนี้อย่าพลาดนะคะทุกคน เออนี่นี่นี่ทุกคน นี่นะคะทุกคนคนดูครบห้าหมื่นคนนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นบัตรเพชรแล้วก็บัตรปืนคูณสองนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้เป็นอะไรนะทุกคนวันอาทิตย์นะทุกคนไลฟ์สดนะคะ ทุกคนรอบ grand final นะคะ ทุกคนแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคนถ้าในบ้านทุกคนนะคะ มีโทรศัพท์สิบเครื่องทุกคนก็มาดูสิบเครื่องเลยนะทุกคน ก็จะมีเป็นเรื่องหนึ่งอย่างจากสี่อย่างก็จะมี skin รถแล้วก็ตัวละครอันวาโลตัวละครคาเพลล่าแล้วก็โลมนะคะ ทุกคนแล้วก็เลือกหนึ่งอย่างจากสามอย่างนะทุกคนก็จะมี skin ปืนตั๋วแล้วก็ไอซ์วอลนะทุกคนแนะนำก็จะเป็น skin ปืนนะคะ ทุกคนเพราะว่า skin ปืนเนี่ยสำคัญมากๆเลย บวกอัตราการยิงหนึ่งลบระยะหนึ่งแล้วก็บวกแม่นยำสองนะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมไปดูนะทุกคนไอ้ skin ปืนนะทุกคนต้องคนดูครบหนึ่งแสนห้าหมื่นคนนะทุกคนส่วนตัวละครคาเพลล่านะคะ ทุกคนก็จะได้ทั้งหมดคนดูครบหนึ่งแสนคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวละครอันวาโลนะคะ ทุกคน
Let's warm up.
อันวาโล
From the ashes I rise.
นี่นะคะทุกคน อันวาโล
From the ashes I rise.
เพิ่ม ความเสียหายจากอาวุธประเภทระเบิดนะทุกคนอันนี้
Boom! I'm explosive.
I'll put a little beat into you.
ก็จะเป็น เพิ่ม ประสิทธิภาพการฟื้นฟูเลือดนะทุกคน นี่คาพาล่านะ คะทุกคน
Who's coming to my concert?
ก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะคะทุกคนคาฟาอิลไม่เกี่ยว
I'll put a little
นะ
I'll put a little beat into you.
นี่ สำหรับใครที่ อยากได้นะคะ
Let's warm up.
ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงเดือนหน้าก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงของโจ๊ก เกอร์นะ คะทุกคนอย่าเอาไว้รีวิวให้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
Let's warm up.
subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับผมแล้วก็อย่าลืมเราไลฟ์สดอยู่ที่บูยาเดย์นะคะ ทุกคนแอปบูยาเดย์นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ ชื่อก็เหมือนชื่อช่องเลยนะบ๊ายบายครับผม